ม กับซอยจุมื้อนี้ นี่ โอ้ ตับหวาน เบิ่งตับหวานพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ตับหวาน ใส่กับพวกผัก นี่ ครบสูตรเลยผักนี่ มาพ่อแม่พี่น้อง แจ่วขมๆ นี่ เบิ่ง ซิมแจ่วขมกับตับหวานก่อน โอ้ ว้าว ว้าว ผัดแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ คือบ่อยู่วะ อ่ะ เอาแบบนี้ละ โอ้ย แจ่วขม เอา มาพี่น้อง เราตอนนี้ก่อน มีคนอยากนำ เห็นบ่
ข้าวเหนียว
แซ่บ